กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ก็มีพ่อม่ายกับลูกสาว เธอชื่อว่าเวลินดา พวกเขาทั้งสองยากจนมาก ไม่มีที่ไม่มีทางแม้แต่ทำกิน มีเพียงบ้านหลังเล็กๆเท่านั้น พวกเขาไม่มีเงินพอที่จะซื้ออาหารเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองด้วยซ้ำ จนวันหนึ่ง เวลินดาจึงตัดสินใจเอาของใช้ในบ้านไปขายที่ตัวเมือง พ่อของเธอเองในตอนแรกก็ไม่อยากที่จะเอาของไปขาย แต่มันก็ไม่มีทางเลือกแล้วจริงๆ เมื่อถึงตลาดแล้ว เธอก็เอาของไปขาย พ่อค้าเองก็ได้แต่ถอนหายใจ แต่ก็จำเป็นที่จะต้องรับซื้อเอาไว้ เธอเดินผ่านร้านเสื้อผ้า ซึ่งก็มีลูกค้าท่าทางร่ำรวยกำลังลองชุดอยู่ เธอได้แต่คิดในใจว่า คนพวกนี้ทำอะไรกันนะ เปลืองเงินซะเปล่าๆ ในตอนนั้นเอง ขบวนของราชาหนุ่มก็เสด็จผ่านมา เวลินดาก็ได้แต่แอบมองอยู่ห่างๆ ราชาก็พบปะพูดคุยกับประชาชนไปเรื่อยๆ เธอก็เห็นได้ว่าราชาเองก็มีความเมตตาอยู่บ้าง เธอก็ได้แต่มองด้วยความปลาบปลื้ม จนขบวนของราชาผ่านไป เธอจึงเดินทางกลับบ้าน เมื่อถึงบ้านแล้วก็เห็นว่าพ่อของเธอนั้นกำลังนั่งกลุ้มใจอยู่ เธอจึงเข้าไปถาม เป็นอะไรเหรอท่านพ่อ พ่อของเธอก็ได้แต่ตัดเพ้อว่า เวลินดา พวกเราจะทำยังไงดี เราไม่เหลืออะไรที่พอจะเอาไปขายได้แล้ว เราไม่มีเงินพอที่จะซื้ออาหารอีกด้วยซ้ำ เวลินดาจึงบอกว่า อย่าเพิ่งสิ้นหวังไปเลยท่านพ่อ เราน่าจะไปขอร้องให้ราชาแบ่งที่ดินให้สักเล็กน้อย เพื่อที่จะเอาไว้มาทำมาหากิน พ่อของเธอจึงบอกว่า แล้วเราจะมีโอกาสที่จะได้เจอพระราชาเมื่อไหร่ล่ะ มันเป็นไปไม่ได้เลย เวลินดาจึงบอกว่า ราชาจะมาเดินสำรวจบ้านเมืองในตลาดเป็นประจำนั่นแหละพ่อ เราสามารถไปเจอเขาได้ที่นั่น วันต่อมาพ่อของเธอก็ได้ไปรอเข้าเฝ้าราชาที่ตลาดจนเย็น แต่ก็ไม่มีขบวนเสด็จมาเลย วันถัดมาเขาก็มารออีก ด้วยความหิว มันก็ทำให้เขาเผลอหลับไป แต่เขาก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะเสียงดนตรีที่บรรเลงระหว่างขบวนเสด็จ เขาจึงไปขอเข้าเฝ้าราชา ในตอนแรกทหารก็กันเขาเอาไว้ แต่ราชาเองก็อยากรู้ว่าเขาต้องการอะไร หลังจากนั้นเขาจึงกลับไปบ้านพร้อมกับข่าวดี เวลินดาเวลินดา ลูกนี่ฉลาดจริงๆด้วย ราชายกที่ดินเล็กๆให้กับเราแล้ว ต่อมาพวกเขาทั้งสองจึงได้ลงมือถางหญ้าและขุดทำแปลงเพื่อที่จะปลูกพืชผล ทันใดนั้นเองจอบของเวลินดาก็ได้ไปกระทบกับของแข็งอะไรสักอย่าง เมื่อมองดูดีๆแล้วมันก็คือครกทองคำนั่นเอง พ่อของเธอจึงบอกว่า เวลินดาราชายกที่ดินแปลงนี้ให้กับเรา เราควรจะเอาครกทองคำเนี่ยไปให้เขานะ แต่เวลินดาก็ได้ห้ามเอาไว้ ไม่นะท่านพ่อ เราจะเอาครกไปให้โดยที่ไม่มีสากงั้นเหรอ ข้าว่าเราเก็บเรื่องนี้เอาไว้ก่อน ถ้าเราเจอสากแล้ว เราค่อยเอาไปถวายให้ราชา วันรุ่งขึ้นพ่อของเธอก็ไม่ฟังคำพูดของเธอเลย เขาตื่นขึ้นมาและก็นำครกทองคำไปถวายราชา ราชาก็ถูกใจครกทองคำมาก แต่แล้วราชาจึงถามว่า เจ้าเห็นอะไรอีกหรือเปล่า ชาวนาเองก็ได้แต่ก้มหน้าและตอบว่า ไม่ ข้าไม่เจอสิ่งใดใกล้ๆกับมันเลย ราชาจึงบอกว่า ครกมันก็ควรอยู่คู่กับสาก หรือว่าเจ้าอาจจะเก็บสากเอาไว้เอง ทหารมาจับตัวมันไปขังจนกว่ามันจะบอกว่าสากทองคำอยู่ที่ไหน ทางเวลินดาเองเมื่อตื่นขึ้นมาก็ไม่พบพ่อของเธอแล้วออกไปดูที่ไร่ก็ไม่เจอเช่นกัน ครกทองคำก็หายไปด้วย เธอได้แต่คิดในใจว่า พ่อนะพ่อทำไมพ่อถึงไม่เชื่อลูกแบบนี้ หลายวันผ่านไปคนรับใช้ในวังก็มาบอกกับราชาว่า ท่านราชา นักโทษของท่านไม่ยอมกินไม่ยอมดื่ม ได้แต่ตะโกนว่าข้าน่าจะฟังคำพูดของลูกสาวข้า ราชาจึงบอกว่า ถ้างั้นก็ไปพาเขามาหาข้า ราชาถามเขาว่า ลูกสาวของเจ้าพูดว่าอะไร ชาวนาจึงบอกว่า ลูกสาวของข้าพูดว่า ถ้าจะเอาครกมาให้ท่านจะต้องเอาสากมาด้วย ราชาได้ยินดังนั้นก็ชักจะถูกใจ แม่ เจ้าเนี่ยมีลูกสาวที่ฉลาดนะ ข้าชักอยากจะเห็นหน้านางซะแล้วล่ะ วันต่อมาราชาก็ได้ให้ทหารไปพาตัวเวลินดามาที่ราชวัง ระหว่างทางนั้นเธอก็คิดในใจว่า ข้ากะเอาไว้แล้วไม่มีผิด ว่าสักวันจะต้องมีคนมาเอาตัวข้าไปราชวัง เมื่อมาอยู่ตรงหน้าราชาแล้วราชาจึงยื่นข้อเสนอให้ว่า เจ้าเป็นคนฉลาดนะ หากเจ้าสามารถแก้ปริศนาของข้าได้ ไม่เพียงแค่ข้าจะปล่อยพ่อของเจ้ากลับไปแล้วข้าจะแต่งงานกับเจ้าอีกด้วย เธอจึงตอบตกลงไปว่า แค่ทายปริศนาก็พอใช่ไหม ราชาจึงบอกว่า ถ้างั้นพรุ่งนี้เจ้ามาหาข้า ห้ามใส่เสื้อผ้า ห้ามโป๊เปลือย ห้ามขี่ม้า หรือห้ามนั่งรถเลื่อน หากเจ้าทำได้ข้าจะแต่งงานกับเจ้า หญิงสาวจึงรับคำท้าและก็เดินจากวังไป วันต่อมาเธอก็เอาตาข่ายจับปลามาผืนหนึ่ง เธอถอดเสื้อผ้าออก เอาตาข่ายมาพันรอบตัวเอง และก็เอาลามาลากตัวเองไปจนถึงราชวัง ราชาเองก็ยืนรอที่หน้าราชวัง และก็พูดว่า เธออาจจะเป็นคนฉลาดนะ แต่ไม่มีใครสามารถแก้ปริศนาของข้าได้หรอก ปะพวกเรากลับเข้าวังกันเถอะ ทันใดนั้นเวลินดาก็ปรากฏตัวขึ้น ราชาก็ตกใจและรีบวิ่งไปหาเธอ พร้อมกับพูดว่า ไม่ใส่เสื้อผ้า แต่ใช้ตะข่ายแทน ไม่ขี่ม้าหรือว่ารถลาก แต่ให้ลาลากมาเลยอย่างนั้นหรือ เธอนี่มันฉลาดจริงๆ และเขาก็สั่งให้ทหารมา เฮ้ย นายที่อยู่ตรงนั้นน่ะ ไปปล่อยตัวชาวนาพ่อของเธอได้แล้ว หลังจากนั้นราชาก็ได้แต่งงานกับเวลินดา ในพิธีงานแต่งเวลินดาก็ได้เชิญพวกญาติๆและเพื่อนบ้านมาด้วย ซึ่งมันเป็นที่ไม่พอใจของพวกขุนนางและคนในราชวงศ์เป็นอย่างยิ่ง หลายวันต่อมาราชาก็มาตรวจตาทัพทหารที่หน้าวัง เขาก็ได้ยินเสียงถกเถียงเอะอะอยู่หน้าราชวัง เขาจึงถามไปว่า เกิดอะไรขึ้น พวกเจ้าเถียงกันเรื่องอะไร เขาจึงพบว่ามีชาวนาอยู่สองคนกำลังถกเถียงเรื่องลูกวัวที่เกิดขึ้น เพราะว่าพ่อวัวเป็นของอีกคนหนึ่ง และแม่วัวก็เป็นของอีกคน ราชาจึงตัดสินว่า เอาอย่างนี้นะ ลูกวัวควรอยู่กับแม่ของมัน เพราะว่าพ่อวัวคลอดลูกไม่ได้เหมือนแม่วัวทำ วันรุ่งขึ้น ชาวนาคนนั้นก็มาหว่านแหที่หน้าราชวัง ราชาเดินผ่านไปจึงรู้สึกสงสัย เขาจึงถามว่า เจ้ามาหว่านแหทำไมที่นี่ มันไม่มีน้ำสักหน่อย มันเป็นพื้นดินเปล่าๆ ชาตินี้เจ้าคงจะได้ปลาอยู่หรอก ชายคนนั้นจึงตอบกลับไปว่า มันไม่ยากหรอกที่ข้าจะหาปลาบนพื้นดิน มันก็พอๆกันกับที่จะให้พ่อวัวคลอดลูกได้นั่นแหละ ราชาได้ยินดังนั้น เขาจึงรู้สึกโมโห เขาสั่งให้ทหารซ้อมชายคนนั้น ในข้อหากวนบาทาราชา จนชายคนนั้นบอกว่า พอเถอะพอเถอะ เรื่องนี้ข้าไปขอร้องราชินี ราชินีจึงให้คำแนะนำข้ามา ราชาได้ยินดังนั้น เขาจึงโมโหมาก เขากลับไปที่ราชวัง ด่าทอราชินีเป็นการใหญ่ เจ้าทำไมไปบอกกับชาวนาแบบนั้น รู้หรือเปล่า มันทำให้ข้าดูโง่มาก เจ้าไม่สมควรที่จะทำเยี่ยงนั้น ต่อไปนี้เจ้าไม่ใช่เมียข้าอีกต่อไป วันพรุ่งนี้เจ้าเตรียมตัวไปอยู่กระท่อมเน่าๆของเจ้าได้เลย แต่ก็มีอยู่อย่างหนึ่งนะ เพื่อเป็นการตอบแทนที่เจ้ามาอยู่กับข้า ข้าจะให้เจ้าเอาอะไรไปก็ได้อย่างหนึ่ง ที่เจ้าคิดว่าเจ้ารักมากที่สุด ที่เจ้าคิดว่ามันงดงามที่สุดในโลกในสายตาเจ้า เวลินดาก็ได้แต่ทำหน้าเศร้า ก่อนที่จะเดินมาจูบราชา และก็กล่าวว่า ถ้าหากท่านรับสั่งแบบนี้แล้ว ข้าเองคงขัดคำสั่งท่านไม่ได้สินะ เธอเดินไปหยิบแก้วไวน์มา2แก้ว ส่งให้ราชาสามีของเธอ และกล่าวว่า แด่การจากลาราชวังของข้า หลังจากนั้น ทั้งคู่ก็ดื่มไวน์ในแก้วจนหมด สักพักราชาก็สลบไป เวลินดา เธอใส่ยานอนหลับในแก้วไวน์ของราชานั่นเอง หลายวันต่อมา ราชาก็พบว่าตัวเองตื่นขึ้นมาที่ไหนก็ไม่รู้ ไม่มีทั้งคนรับใช้ ไม่มีทั้งทหาร อีกทั้งเสื้อผ้าที่เขาสวมใส่อยู่นั้น ก็เป็นเสื้อผ้าเก่าๆ เน่าๆ เขาตื่นขึ้นมาในกระท่อมเน่าๆนั่นเอง เขาเดินออกไปข้างนอก ก็เห็นเวลินดากับพ่อของเธอกำลังปลูกพืชอยู่ เวลินดาเห็นราชาเดินออกมา เธอจึงเดินไปหาราชาและบอกว่า ก็ท่านเป็นคนรับสั่งเอง ว่าให้ข้าเอาอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง ที่ข้ารักมากที่สุด ที่ข้าคิดว่ามันงดงามที่สุดในสายตาของข้า ข้าไม่มีอะไรที่จะต้องเอามันมา นอกจากท่าน สามีของข้า น้ำตาก็ค่อยๆไหลอาบแก้มทั้งสองข้างของราชา และเขาก็พูดว่า เวลินดา ภรรยาที่รักของข้า ถึงแม้ว่าข้าจะกระทำกับเจ้าได้ขนาดนี้ แต่เจ้าก็ยังคงเห็นข้าเป็นสามีอยู่งั้นเหรอ ในตอนนี้ข้าเป็นของเจ้า และเจ้าก็จะเป็นของข้าตลอดไป จากนั้นทั้งสองจึงเดินทางกลับราชวัง และก็จัดงานแต่งงานขึ้นอีกครั้ง ทั้งคู่ก็อยู่กันอย่างมีความสุขตลอดไป